น้องหมาครับ น้องหมามันนอนอะไรตรงนี้ครับแต่แค่นอนหรือตาย <laughs> ต้องไปตาย <laughs> กูรอได้เนี่ยน้องทิกกี้ทูตายยัง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ชิปหาย <laughs> ผมออกไปไม่ได้ หมาครับ จะนอนไปนอนตรงอื่นได้ไหม มันโดนขวางอะไรที่กูเนี่ยแล้วก็นี่มันสามารถกด E ได้แล้วครับที่หมาแชปเพิร์ดนะเพราะว่าเมื่อ part ที่แล้วนี่คือมัน bug นะ มัน bug เรากด E ไม่ได้นะครับก็คือไม่สามารถเปิดคำสั่งเนี่ยได้ รู้สึกว่ามันจะหิวแฮะเหลือ0เลยแล้วก็เลือดเหลือ22 Energy เหลือ38น้องหมา คือมึงหิวมึงไปนอนหิวตรงอื่นได้ไหมเดี๋ยวกูลงไปเอาข้าวให้ <laughs> มึงมาขวางหน้าห้องกูออกไม่ได้ก่อนตายกูขอให้มึงตายเหมือนกูมั่งในห้องนี้แหละจงนอนเน่าซะไอ้มนุษย์คือเดี๋ยวกูลงไปเอาข้าวให้ แต่แบบมันขวางบล็อก กระโดดทางหน้าต่างก็ไม่ได้ด้วยยอมขาหักข้างเลยเนี่ยเปิดหน้าต่าง เวียดเอ้ย มีคำสั่งไอ้นี่อยู่นี่ว่าใช้บริการ Uber Super นะ Super warp ได้ warp ไปบ้านหลังเขียวนี่แหละ warp ไปหน้าบ้านนี่ไงจ่าย50เหรียญ <laughs> Body block กูเหรอ body block เป็นไง จ๊ะเอ๋เฮ้ยมันมาโผล่ด้านหลังฉันได้ยังไงอะตกใจละสิเดี๋ยวผมไปเอาข้าวมาให้มันก่อนนะครับ พี่แกคงจะแบบไม่ไหวแล้ว นี่เรามียาด้วยเดี๋ยวฉีดด้วย ยาไวอาก้าฉีดแล้วคึกดีดเลย นี่กินซะนะกด E give เพิ่มมาแล้วเดี๋ยวเพิ่มมานิดเดียวเอง มันเน่าหรือเปล่า <laughs> อาหารมันเน่าหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้วให้หมาไป หมาบอกโอ้โหมีกลิ่นแปลกๆด้วยเริ่มเน่าแล้วสิ ยังไม่เน่า give ลุกแล้ว กินแล้วมีพลังละอีเอายาไปก่อนแล้วกันไอ้หมอบคลานอย่างไงเนี่ย จ้องจะมาเดกกูหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมันคลานมันเลือดลดไงแบบว่าคลาน <laughs> ฉีดยาก่อนเอ้า one two three วัคซีนเสือ นี่ลุกขึ้นยืนแล้วแบบ มึงทำอะไรกับกูเนี่ยให้กูกินอาหารเน่าแล้วฉีดยาอะไรเข้าไปเป็นไงคึกเลยครับเดินได้แล้ว Send to sleep ไล่ให้ไปนอนครับไปนอนไปนอนไปนอนก่อนนะเดี๋ยวขอไปดูน้องหมาไส้กรอกไอ้ชนเขา <laughs> นี่ไงอันนี้มันมานอนนะมันไม่ได้ตายนะอ๋อตอนนอนมันจะนอนหน้าบ้าน ชนกระถางต้นไม้กูล้มด้วย กวาดตั้งแต่หน้าบ้านตรงนี้เลย แกนี่มันปีศาจแล้วเดินย่องดูเดียว <laughs> มันจะกระโดดมาขย้ำคอกูไหมเนี่ยก็หาทำมันเกือบตาย <laughs> มันหมอบแค่อย่างนั้นน่ะ เอาพี่เป็นอะไรอ่ะ สงสัยน่าจะแบบกำลังฝึกอยู่หรือเปล่า ฝึก ว่าแต่เดี๋ยวนะเดินไปไหนครับพี่ เดินไปไหนก็ไม่รู้ ไปเดินเล่นมั้งปล่อยมันไปบ้างครับมันเป็นหมาที่ต้องการอิสระ นะครับแล้วหมาไส้กรอก หายไปไหน <laughs> ไม่นะดิกกี้เบอร์หนึ่งของฉัน ดิกกี้หาย ดิกกี้ number one เขาคงกลับดาวหมาแล้วสินะ ไปสู่ที่ไกลแสนไกลอาจจะไปร้านก็ได้อะไปร้านแบบว่า ว้าไปร้านค้าไปรักษาตัวก็ได้คือผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ยเมื่อ part ที่แล้วนะเห็นเขาบอกว่ารถเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราอยากจะขนหมาเนี่ยเราต้องเอารถเปิด4ประตูไปขนหมานะแต่ว่าไอ้รถนี้เนี่ยมันเป็นรถเปิด2ประตูนะครับเราก็เลยไม่สามารถเอาหมาลงมาได้นะ ส่วนก็คือเมื่อ part ที่แล้วนี่เจอ bug ยับยับเลยครับ bug ทั้งติดอยู่ในรถ bug ทั้งหมากดไม่ได้แล้วก็ bug และแมวหายไปไหนด้วย แมวครับ แมวกูหายอีกตัวอีกแล้ว โอ้ชีวิตพวกมึงขอให้กูได้หัวปั่นเล่นใช่ไหมเนี่ย ผมว่าการเลี้ยงสัตว์นี่มันเป็นอะไรที่ ทำให้ปวดกระบาลมากเลยนะในเกมนี้เนี่ยแต่ว่าแมวเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไม่อยู่กับที่กับบ้านอยู่แล้วนะก็คือถ้าได้มาอยู่นี่มันน่าจะต้องออกไปเดินเล่นบ้างแหละแต่แบบ น่าแสบปอกคอนะแล้วก็น่าจะมี mark บอกว่าอยู่ตรงนี้นะแมวอยู่ตรงนี้หายครับแมวไปสู่ดาวแมวเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง โอเคแล้วเดี๋ยวผมว่าจะไปดูหมาไส้กรอกกันละกันนะว่ามันกลับไปที่ร้านหรือยังเนี่ยมันบอกกูไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้โหดร้าย <laughs> เรื่องกูก็ไม่ดีอ่ะกลับไปอยู่ร้านดีกว่าอยู่ในกรงยังดีสักทีขอโทษเราก็ไม่รู้ว่าน่าจะติดกับรถซุปเปอร์คาร์ขนาดนั้นนะนี่ครับมาลองมาดูหมาไส้กรอก หมาไส้กรอกเอาใช่ไหม <laughs> อ้าวเวรแล้วเอ้ยหมาไส้กรอกหาย ถาวรเลยคราวนี้ในรถมันก็ไม่อยู่ครับชิบหายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ warp กลับบ้านก่อนเรามี warp แบบรวดเร็วไม่ต้องขับรถ warp บ้านหลังสีเขียวเอ้ยสีเขียว หรือว่ามันจะอยู่ใต้ท้องรถวะมันอาจจะ bug ลงมาใต้ท้องรถก็ได้ ลองขับถอยรถออกไปหน่อยดิ ถอยรถออกไป เอาอะไรรู้แล้ว ถอยดูเลยสิมันอยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่า ใช่มันอาจจะทะลุลงมา อ๋อไม่แฮะ เอ้ยหายว่ะครับหมาไส้กรอก ไอ้นี่ก็โจรบุกรุกบ้านกูจังเลย อันนี้คือบ้านหลังที่สองนะครับที่มีห้องน้ำด้วยแต่ว่า ดูดีใช้ได้อยู่นะ คือดูจากภายนอกนี่มันหลอนนะแต่ว่าภายในนี่ใช้ได้ครับ ภายนอกตอนทั่วก่อนจะซื้อบ้านน่ะนี่ไงมีห้องน้ำด้วยตรงนี้ ห้องน้ำหรือว่าเราจะย้ายบ้านดีวะ แล้วขนของ <laughs> ขนของถึงมันจะอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าขนของเหรอ ขี้เกียจจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน ห้องก็เยอะดีนะ บ้านหลังนี้ผมซื้อเอาไว้เลี้ยงหมาแล้วกันนะเลี้ยงหมา คือตอนนี้อย่างขี้เกียจ ขนย้ายของใหม่เลยเว้ยเนี่ยดูจากภายนอก บ้านหลังนู้นน่ะมันดูสวยกว่ามันดูแบบว่าผมชอบตรงด้านหน้าทางเข้าอ่ะ มันดูเรียบๆดูดีแต่ว่า ไม่มีห้องน้ำ <laughs> ไม่มีห้องน้ำบ้านเชี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าบ้านหลังนู้นน่ะมันเป็นบ้านที่ภายนอกอะดูเรียบๆแต่ว่าภายในอะมันดูหรูไง แล้วก็ห้องกว้างด้วยห้องแล้วห้องก็เยอะด้วย เอาบ้านหลังนี้ต่อแล้วผมว่ากำลังดีตอนนี้กำลังดีแล้วหมาไส้กรอกหายวะคุณผู้ชม เขาไม่อยู่อีกต่อไป งั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งอะนะไหนๆก็แม่งมาเอาให้ครบเลย <laughs> มาขนาดนี้แหละจัดเต็มไปเลย มองมันชอบบั๊ก ไม่ได้เรียก เดี๋ยวแม่งมาอีกนั่นไงกูนึกแล้วไปครับไปพี่ผมไม่ได้เรียกผมแค่เปิดคอม อยากทำอะไรทำเลยไปนอนไปนอน กิน เงียบ อุ๊ย เลือดลดนี่หว่าอ้าวเน่าแล้วเหรอสงสัยซื้อมาเยอะเกินนะผาลาสักเม็ด ไม่เม็ดอะทั้งกระปุกเลย โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ้ยบินเข้าอีกแล้ว ค่าไฟ 12,000 อุ้ยเอาไปเลย เสียตังค์อะตอนนี้เงินบิตคอยเหลือ 11,000 เครื่องขุดบิตคอยเราได้36เหรียญ <laughs> คือไม่ต้องทำการ stream แล้วแหละนะตัดออกจากชีวิตกูไปเลยมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องรองไปแล้วแล้วก็มาดูบ้านหน่อยสิบ้านนี้ไงหลังเนี้ยหลังเดียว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  4,600 เป็นบ้านที่ถูกที่สุดแล้วดูบ้านดิ <laughs> สภาพดิคือกูเข้าไปอยู่แล้วผีมันจะมาหลอกหรือเปล่าเนี่ยค่ำๆแบบกุ๊กกูกุ๊กกู แล้วก็ไปครับไปดู แต่ก่อนดูขอดู ยอดคนติดตามหน่อยลดลงมาแล้วแหละนะผมว่าคือรายได้เราเนี่ยทุกๆ4วันเนี่ยเราจะได้ 11,000ใช่เปล่า ตอนนี้ลดเหลือ 3,600 แล้วนี่ไงคนติดตามหายไปเยอะ เงินก็ลดลงมาโคตรเยอะเลยแล้วยังไง แล้วยังไง <laughs> ไม่สนใจบิตคอยพี่ตอนนี้คือธุรกิจหลักของครอบครัว อ๋อกูอยู่คนเดียวนี่ว่า ยังไม่มีครอบครัวเดี๋ยวขอใช้ห้องน้ำด้วยนะ คือ3 part นี่อั้นเอาไว้นานนิ้วอุดตูดไว้นานเกิน ถึงเวลาปลดปล่อย อ๋อแล้วก็ warp ไปดูบ้านผีสิง warp ตอนค่ำด้วยนะเอาไว้หล่อเล่นน่ะหลังสีไหนวะสีแดง จัดไป อุ้ย แต่ว่า ภายนอกมันมีสะพานอะไรด้วยเนี่ย เฮ้ยผมว่าสวยอยู่นะแต่ว่า <laughs> ดูบ้านดิ <laughs> นี่มันกระท่อมมันไม่ใช่ โอ้ เย็ดเปียด วนคืนสู่วานอน เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่มันส่วนไหนของ map วะเนี่ย ขอดู map แป๊บตรงนี้ตรงกลาง map เลยเว้ยมันอยู่ตรงกลาง map เลยวะครับแล้วก็ไม่มีร้านค้าอะไรด้วยนะ สรุปเราซื้อบ้านหลังนี้มานี่ถ้าเกิดเป็นช่วงแรกๆนะผมบอกเลยว่าเราจะไม่มีตังค์เติมน้ำมันนะ <laughs> บอกเลยแม่งต้องขับไปไปมามาเข้าเมืองอะไรอย่างงี้ โอ้โห ดูเดี๋ยวไม่มีร้านค้าอะไรเลยนู่นไงเมืองตัวอยู่ใกล้ๆเมืองอยู่นะ ถ้าเทียบจากบ้านหลังเก่าอยู่ใกล้เมืองแต่ว่า ก็ ต้องขับรถอยู่ดีอะ สรุปซื้อบ้านหลังนี้มานี่เอาไว้ดูเล่นนะครับบ้านสยองขวัญแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูรถใหม่ด้วยนะครับเห็นมีคนบอกว่าพี่ครับลองซื้อรถตู้ดูเสียมันอาจจะใส่ของได้เยอะขึ้นก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าตังเราก็เหลือเยอะนะ <laughs> ตังมันเหลือเยอะเพราะงั้นผมเลยคิดว่ากวาดมันมาทั้งโรงขายรถนั่นแหละนะ มีเท่าไหร่กวาดไม่หมดคือตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาเลยครับเรื่องตังค์ปัญหาคือไม่รู้จะเก็บรถยังไงตอนซื้อเอาไปเก็บไว้ที่บ้านอ่ะ ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็รถนี่อันนี้คือรถส่งเต้าหู้แต่ว่าไม่ก่อนเอารถตู้ก่อน ราคา 7,000 buy the car you must buy the car มันบอกคุณต้องซื้อรถก็กูจะซื้อรถนี่ไง อ๋อกด F ขอโทษผมไปกด E เพื่อขึ้นรถกูจะไปงัดรถเขาซะแล้วโทษโทษโทษ มันต้องกด F 7,000 ได้มาเลยครับรถนี่ รถตู้จับเด็ก หาเด็กสิ เดี๋ยวก่อน โอ้ยขับช้าตอนสตาร์ทออกตัวช้าอยู่แต่ต้องดูช่องเก็บของ ก็ยังมี12ช่องเหมือนเดิมอ่ะมันไม่เยอะเลยครับ แล้วคันนี้ล่ะกดซื้อตอนนี้ <laughs> ความรู้สึกเราเหมือนเป็นเทพเจ้าของโลกนี้แบบเดิน ผมชอบรถคันนี้นะ จ่ายเลย คันนี้ก็ดูดีนะจ่ายเลย คันนี้ก็ใช้ได้เอาเลยอย่างนั้นเลยอ่ะรู้สึกแม่งยังป่าแต่เดี๋ยวก่อนคันนี้ คือมันเหมือนช่องเก็บของคือรถมันไม่เกี่ยวครับต่อให้เราซื้อรถหรูๆยังไงเนี่ยแต่ว่าช่องเก็บของมันก็เหมือนกันหมดอ่ะ เท่าเดิมหมดเลยแอบอะไรวะคือตอนแรกผมนึกว่าซื้อรถตู้แล้วมันจะมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ ไม่วะครับไม่ คันนี้ขับช้ากว่าด้วยนะ ช้ากว่ารถ sport car แถมตอนเลี้ยวมัน ฝืดๆ งั้นเอาไปเก็บไว้ที่อพาร์ตเมนต์ละกันรถคันนี้เนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ตามบ้านทีละหลังเลย <laughs> ซื้อเอาไปใช้ตามหลังเลยเก็บที่อพาร์ตเมนต์ส่วนคันสีแดงอ่ะเก็บไว้ที่บ้านหลังนู้นเอาแบบบ้านละคันอ่ะ ขนาดนั้นเลยคันนี้ราคาเท่าไหร่คันนี้ 15,000 รถคลาสสิกไอ้เนี่ยรู้สึก คันนี้ 21,000 เปิดประทุนผมชอบรูปลักษณ์คันนี้ซะมากกว่านะคันเนี้ยซื้อไปแอล ตังค์ไม่มีแล้วเหรอหมายถึงตังค์สดไม่มีโอ้โหอยู่ในบัตรเครดิตผมครับ ขอไปกดมาก่อนอะรถตำรวจขวางเลยครับโดดเหยียบแม่งเลยเอาชน <laughs> โอ้โหชนนี่กูกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยนอกจากเราเป็นเทพเจ้าเรื่องตังค์แล้วกูยังเป็นเทพเจ้าเรื่องร่างกายอีกด้วยเหรอเดินชนรถเลยครับรถแม่งสายเลย <laughs> รถแม่งโยก โอ้กูจะไม่ใช่คนอยู่แล้วเนี่ย เอาเลยคันนี้ เฮ้อ ไม่มีอะไรที่ฉันซื้อไม่ได้ โอ้ยคันนี้ก็ยังขับช้าครับคือตอนเลี้ยวตอนขยับรถอะผมว่าคันนู้นอะจะดีที่สุดแล้วไอ้รถ sport car ที่ผมซื้อไปอะ คันนี้มันก็เหมือนคันแรกเลยอะไอ้คันแรกที่เราขับเลยอะ อย่างนี้ต้องลองอีกคันนึงอะรถเปิดประทุน คันนี้เดี๋ยวจอดก่อนตรงนี้ แล้วก็ลง ต้องลองรถเปิดประทุนหน่อยมีเงินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ 53,000 โอเคซื้อได้แถมเหลือตังค์ไว้กินข้าวอีกด้วย ซื้อแม่งหมดโชว์รูมแล้วขายดีเนาะ เจ้านายต้องภูมิใจในตัวคุณว่าแต่ใครขายรถกูเนี่ย คันนี้ คันเนี้ยพอเลี้ยวลื่นหน่อยครับ เลี้ยวลื่นหน่อยเลี้ยวง่ายนะมันไม่เลี้ยวยากเหมือนคันนู้นหรือว่ารถพวกนี้ นะโอ๊ยติดเชี่ยอะไรเนี่ยอ้าวเวรละ เฮ้ยติดอะไรอะ มันเหมือน กำแพงอากาศ ไปครับเอาขับกลับบ้านอ้าวเมื่อกี้มึงเป็นอะไรเป็นลมแดดเหรออยู่ๆวูบ รถกูติดอะไรอีกเนี่ยอ๋อมันน่าจะติดล้อฝั่งนี้ รถมันตื้อเลย รถมันขยะ ยังขยะเลยรถมันติดอีกแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ต้องใช้บริการเรียกรถกลับบ้านให้มันไปอยู่ที่บ้านหลังนู้นเลยหลังสีเขียว ไปรอพี่ก่อน เดี๋ยว อันนี้กูกลับมาบ้านนี่หว่าชิบหายแล้วกดผิด ใช้คำสั่งผิดคันไหนที่ว่าเราจะเอากลับบ้านนะครับ ขึ้นไปนั่งปุ๊บแล้วก็วาร์ปรถไปที่บ้านหลังสีเขียวนี่เนี่ยชนแม่งเลยขวางพี่เหรอ ฉันเป็นเทพเจ้าของโลกนี้แกไม่รู้สินะอย่ามาทำให้ฉันหงุดหงิดไม่งั้นฉันจะปล่อยคลื่นแสงถล่มเมืองนี้ <laughs> เดี๋ยวกูเป็นสัตว์ประหลาดเลยแป๊บนึงครับนี่เราขึ้นมานั่งบนรถแล้วแล้วก็ กดตรงรถแล้วก็ วาร์ปกลับบ้านไหนวะคันนี้ เอาคันนี้วาร์ปกลับบ้าน ปึ๊บเรียบร้อยพอดีผมไม่อยากขับแบบผมเลยใช้บริการขนส่งเลย สรุปในเกมนี้กูทำอะไรบ้างแล้วเนี่ยตอนนี้คือแทบไม่ต้องทำอะไร <laughs> อยากจะส่งรถเหรอก็ไม่ต้องขับเองอะให้คนอื่นขับเอาคันนี้ด้วยขึ้นไปนั่งก่อนแล้วก็ย้ายไปเลย ย้ายไป2คันแล้วยังมีอีกรถตู้จับเด็กขึ้นไปนั่งก็ย้ายเรียบร้อยอะไรคันนึงอะยังไม่ได้ซื้อเลยอะ นี่แน่ซื้อเลย เอาไว้ครบไปแล้วกันนะคนขายรถบอกกูที่โชคดีจริงเลยเจอคนคนเดียวเหมารถทั้งร้านโอ้ยติด ชิบหาย ไม่ใช่ปัญหาย้ายรถไปเลยกลับบ้านตอนนี้ฉันเป็นพระเจ้าของโลกนี้ไม่มีใครทำอะไรฉันได้สิ่งเดียวที่ฆ่าฉันได้ก็คืออาหารไม่ได้แดกก็ตายอยู่ดีตอนนี้เลือดเริ่มลดแล้วด้วยเนี่ยขอซื้อไอ้นี่นะ อีกอร่อย ผมรู้สึกเห็นหมาตัวนี้แล้วนึกถึงไส้กรอก number one ของผม ไม่นะ ไม่นะอย่าซื้อฉันเพื่อนฉันตายเพราะแกใช่ไหมล่ะตัวหนึ่งมาอยู่กับฉัน <laughs> ดีเด้ ชื่ออะไรดีนะฮะชื่อ ดุกดิกละกันดุกดิก สุดท้ายแม่งก็ยังมีคำว่าดิกอยู่ในชื่อกูสินะสัตว์เลี้ยงของฉันทุกตัวเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสัตว์พันธุ์อะไรมันต้องมีคำว่าดิกอยู่ในชื่อ <laughs> โลกันมานี่ดุกดิก อีดุกดิก นี่เรียก ดุกดิกเดินมาแล้ว ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม น่ารัก แต่ตัวนี้เนี่ยผมว่าเราต้องเอาขึ้นรถแล้วก็ ขับกลับบ้านนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว พี่แกจะติดบั๊กตายคารถอีกรถเปิด10ประตู คันนี้คงขึ้นได้ใช่ไหม
ไม่รู้สิ
น่าจะไหวนะไปนั่งบนรถ Enter the car ขึ้นบนรถ ขึ้นมายังน้อง สอนทันรถพี่เลยขึ้นมาแล้วไป ลองดูดิ <laughs> มันจะติดอยู่ในรถกลายเป็นผีตามติดรถผมอีกหรือเปล่า ส่วนแกนี่คงจะไม่หรอกเพราะรถ4ประตูแล้ว มาถึงแล้วจอดเอียบ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่เห็นรถผมเลยว่ะ รถอ้าว แล้วรถที่เราวาร์ปไปอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวหรือว่ามันไปอยู่บ้านหลังที่ว่าผมเพิ่งซื้อหรือเปล่า ดุกดิกลงมาหน่อยสิ ดุกอ้าว เปิดไม่ได้ <laughs> อ้าว รถเปิดประตูเปิดไม่ได้ รถเปิด4ประตูแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วไม่นะเอากูออกไปกูไม่อยากตายในรถคันนี้เอากูออกไป เอาออกไม่ได้ ชิบหายแล้วเอาแล้วไง สรุปเราต้องเอารถคันนี้ไปขนอย่างเดียวเหรอเนี่ยเห็นเขาบอกว่ารถ4ประตูใช่เปล่าใช้รถคันแรกเนี่ยเห็นเขาว่ามันไปขนได้ ก็คือมันจะเปิดประตูตรงเนี้ยได้อยู่นี่ไง มันเปิดประตูได้อ๋อ เปิดท้ายรถได้เปิดประตูฝั่งนี้ได้ สรุปแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยก็4ประตูนะแต่ว่าเปิดประตูไม่ได้ ชิบหายแล้วมากูตายอีกแล้ว <laughs> ไม่นะแกเห็นรถคันนู้นไหมคันนู้นอะเพื่อนแกก็สิงอยู่ท้ายรถฉัน แต่กูไม่เอานะ สรุปนะคุณผู้ชมครับ เราไม่สามารถเอารถคันอื่นคันไหนๆเนี่ยที่มี4ประตูเนี่ยไปขนได้ยกเว้นรถคันนี้ของเราอ่ะ เพราะคันอื่นมันเปิดประตูไม่ได้แต่คันนี้มันเปิดได้ไงนี่ไงคือปกติเราเปิดปุ๊บแล้วก็ เรียกหมาให้ลงออกมาจากรถก็เรียกเข้าบ้านได้เลยอ่ะไอ้ผมก็ลืมเปิดเช็ค test รถเลยแม่งรถ ท้ายรถมึงเสียเลยเนี่ยมึงขายรถมือสองกับกูเหรอ ไอ้โชว์รูมขายรถ เดี๋ยวกลับไปจะเผาร้านแม่ง ขอโทษนะ ฉันช่วยนายไม่ได้มึงพยายามหน่อยสิสุดความสามารถแล้วอ่ะ นายคงต้องเป็น <laughs> ผีเฝ้ารถอีกคันหนึ่งแล้วอ่ะ มันเจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกินเนี่ยที่เราต้องเห็นหมาเรา ไปอยู่ดาวลูกหมาอีกหนึ่งตัว งั้นเดี๋ยวขอ <laughs> ไปดูรถที่บ้านหลังนี้ก่อนว่ามันอยู่ที่บ้านหลังนี้หรือเปล่า หลังเนี้ย ผมเพิ่งซื้อ นั่นไงรถโอ้โหมึงจอดในคลองเลยใครมาส่งรถกูเนี่ย เย็ดเปียดดูมันจอดดิครับรถ ทิ้งมันเศษขี้เลยนะ ตรงนู้นก็โยนไปสักไกลเราต้องวาร์ปไปบ้านหลังนู้นแล้วก็ไปนอนเซตก่อนไปนอนเซตบ้านหลังสีเขียวก่อนแล้วก็ค่อยวาร์ปรถกลับมา นอนเซต ยังสงสารหมาตัวนี้แบบคุณผู้ชมผมรู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกแบบโอ้ไม่น่าเลย ขอโทษนะฉันไม่ได้เช็ครถเอาให้ดีๆอ่ะข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงสินะหมาพันธุ์ไส้กรอกทุกๆตัวต้องมีชะตาแบบนี้เหรอ ฉันขอโทษ ฉันทำอะไรไม่ได้ฉัน save ทับเลยด้วยฉันโหลด save ใหม่ก็ไม่ได้ที่ทำได้ก็แค่ซื้อหมาใหม่ <laughs> ถ้าเกิดหมามันฟังแล้วก็รู้เรื่องด้วยนะหมาบอกโอ้มึงตอนกูตายปุ๊บกูจะมาหลอกมึงด้วย ยกรถก่อนคันนี้ อ้าวเวรละง่าย คันนี้ยกไม่ได้อ่ะงั้นต้องขึ้นไปนั่งก่อนเพื่อเซสชินะ Enter the car นี่ขึ้นไปนั่งก่อนครับเพื่อเป็นการ mark ฉี่ mark บอกว่าตรงนี้เนี่ยรถฉัน เดี๋ยวกูไม่ใช่หมา mark บอกเอาไว้แล้วก็ ยกรถคันนี้ก็ยกได้ โอเค แล้วก็ส่งไปบ้านนะครับเดี๋ยวรถไหลอ๋อรถมันไหลนี่เอง ก็ว่าอยู่ว่าทำไมรถที่เหลือมันไปอยู่ในคลองหมดมันร้อน มันบอกรถมันไหลแล้วแบบอากาศร้อนด้วยก็เลยไหลลงน้ำซะเลยไปถ้างั้นคันนี้ warp ด้วย warp ทั้งหมดแหละโอเคเดี๋ยวขอ warp รถแป๊บ
2 hours later.
โอเคตอนนี้เราก็ warp รถทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนที่ว่ามัน warp ไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะมันจะซ้อนกันเป็นสปาเกตตี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูหน่อยสิ มาละ รถอยู่โอ้ เยี่ยมครับ จอดเละเลยเนอะเฮ้ยเมื่อกี้แบบเฮ้ยแมวกลับบ้านแล้วนี่ กด C เพื่ออ๋อให้อาหารแมวโอเค เดี๋ยวนะมึงลงมาคุยหาอาหารใช่ไหมเนี่ย แล้วแบบเจ้านายไม่ให้สักทีผมเลยต้องมาระบายความหงุดหงิดเตะตู้เย็นแม่งเลย <laughs> เตะตู้เย็น โอ้โหมึงระบายความโกรธเกรี้ยวใส่ตู้เย็นเนี่ยแมว ทำไมโหดร้ายเงี้ย แล้วอาหารแมวอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อตู้เย็นมันบั๊กด้วยวะครับคุณผู้ชมคือถ้าเราซื้อตู้เย็นแบบเดียวกันมาหมดเนี่ย มันเหมือนจะบั๊กว่ามันจะเชื่อมกันหมดเลยนะเช่นไอ้ตู้เย็นอันนี้เนี่ยเป็นตู้แรกของผมใช่ป่ะแล้วผมใส่อาหารไป พอใส่อาหารปุ๊บเนี่ย แล้วตู้อื่นเนี่ยเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยผมใส่อาหารแมวกับอาหารหมาไปใช่เปล่าแล้วพอออกเกมแล้วเข้ามาใหม่เนี่ยมันไปเชื่อมกับตู้แรกครับก็คือเป็นหมูหมดเลยเนี่ยคืออาหารหมากับอาหารแมวเปลี่ยนไปเป็นหมูหมดเลย <laughs> อะไรวะ ต้องสั่งใหม่ก่อนทั้งนั้นอาหารแมว1 2 3 4 5น้องเชฟเพิร์ดก็หายไปไหนก็ไม่รู้บอกกูมาอยู่แล้วบ้านหลังนี้ มันป่าเถื่อนอ่ะมาแล้วอาหารแมว คนก็หิวด้วย <laughs> กินเองด้วย เมียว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  เมียวเมียวอย่ามาถล่มห้องคอมกูนะ นี่กดซี เมียวได้กินแล้ว แมวบอกกูสบายใจแล้วกูแล้วแมวมันไปไหนอีกแล้วเนี่ย แมวนี่อย่าซนนักสิให้อาหาร เยอะๆไปเลยแมวว่าแต่มันดู status ได้ปะ แมวมันเหมือนจะดู status ไม่ได้นะว่ามันหิวหรือว่ามันใช้คำสั่งไม่ได้นะ แต่อุ้มได้ครับอันนี้คือโคตร finale แต่ว่าดูหลอดเลือดดูอาหารน้ำไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไร อุ้มได้ก็พอ <laughs> อุ้มได้ก็พอ ก็สำหรับเกม Streamer Life Simulator นะครับ หรือ Bitcoin Simulator นั่นเองฮะเป็นชื่อเกมที่ 2 นะครับ <laughs> นะมันก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายที่ว่าผมเล่นแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นจนตันหมดแล้วนะ คือไม่มีอะไรให้ทำแล้วเงินก็เฟ้อมากแล้วด้วย ตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ขอจบโปรเจกต์เกมนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ตามมาตั้งแต่ part แรกยัน part นี้นะ โอเค ก็เอาไว้ติดตามต่อในโปรเจกต์เกมหน้านะครับ ก็สำหรับ part นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย